ดีนาบอุนเตอร์วันนี้มาพบกับพี่สเนลเช่นเคยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำ map แนว horror นะครับที่ชื่อว่า Minute Remain นั่นเองนะครับผมที่ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆในบ้านที่เราอยู่นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
โอ้ โอ้ย
อุ้ยหนูเจอรี่
อะไรเจอ
เจอรี่
เอ้าเอ้าว่ะ
เมื่อกี้มีรถคันนึง
เฮ้ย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 
ไอเดนสุดเสียงเลย พี่ไม่เห็นรถผ่านสักคันเลยเดียพี่ไม่เห็นรถผ่านสักคันเลย
มีดี
ไม่มันมันจะมีช่วงที่รถผ่านอยู่เอ้า
อุ้ย ไอเดีย
มันมีไฟไอ้นี่ไอ้เชี่ยดิ เฮ้ย
อะไรไอเดนหลุดเสียง
ไปลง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 
ลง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  เฮ้ยยิบ
ไปก่อนไปก่อนฝั่งนี้ก่อนลงลง เย่ไม่มาเลย
อะไร
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะเสียงอะไรวะไม่เห็นมีอะไร
เฮ้ย
อะไร ไอเดนไอเดนมาไอเดนเป็นลม ไอเดน
โอ้ยเหี้ยศพคอพับเลยอ่ะ
อย่าคาดหวังกันแบบนี้เลย อุ้ย
สัญญาฮะเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย เสียงใครหายใจอ่ะ
ใครหายใจหอบหืด
อุ้ยใต้เตียงใต้เตียงใต้เตียงไอเดียใต้เตียงไม่นะไม่
หายใจหอบหืด
ใครเป็นข้อมือใครเป็นข้อมือหนึ่งนาทีแล้วพี่ใกล้ครบละ
เข้ามาเข้ามา
เนี่ย กูอยากรู้ ครับ
ไอเดียแม่งดูระแวงหนูแปลกๆไอเดีย
เนี่ยเป็นตุ่มเป็นตะเลยอ่ะ
เนี่ยพี่เนวผมว่าไอ้เรื่องเสียละ
เฮ้ย คำว่าลา ลา
ไอเดีย เดินมานี่ อุ้ยอ้าวมาอ้าวไอเดีย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันขึ้นอะไร
มันทุบมันทุบ
อะไร
ปิดปิด ชิบหายแล้วเอ้าเป็นลมแดดกันหมดเอ้า
แล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอ้าเกิดอะไรขึ้นเอาเมษา
อะไรเอา เอา
เอาเมษาเป็นลมแดด
เอา
ไปนะ เตะผม
ไม่เมษาไม่ ไอเล่ไอเล่
มันจะมาแล้วนะพี่เนว
ตัวอะไรอะม่านปิดม่านปิดม่านมันบอกให้ปิดม่าน
ปิดม่านปิดม่านปิดม่าน
ปิดเร็วปิด
ไม่ทันปิดไม่ทัน หายหาหมดเรียบร้อย
ไปพี่เนว
ห้องนอนสองคนห้องน้ำคนหนึ่ง อะไร
โอ้โห
ไปล่ะ
อะไร อะไรอะไร
อะไรวะเนี่ยปิดปิดปิด
อะไร
อะไรวะเนี่ย
โอ้อะไรวะนะ อะไรอ่ะ
พี่เนวแตกแล้วไม่นะ เร็ววะเร็วเร็ว เราอยู่ในนี้แหละเฮียไม่ต้องออกไปไหนหรอกไม่ออกไปก็ไม่เจอแหละ พี่เนวไปแล้ว